แต้มแรกครับ สวัสดีครับพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมจะมา ผ้าทำเหยื่อปลากดนะครับ สูตรเหยื่อปลากดสูตรผมของผมเองนะครับ สูตรเหยื่อที่ผมทำขายนะครับ สูตร เทพโชคชัยนะครับ ผมเด็กน้องๆเขาตั้งชื่อให้นะครับ ก็ส่วนประกอบของมันนะครับมีปลานะครับ องค์ประกอบมันสำคัญเลยนะครับนี่ปลานะครับ ปลาขาวผมได้มาหกโลนะครับแล้วก็ไข่สามโลนะครับโครงไก่โลนึงนะครับเนี่ย จะเป็นส่วนประกอบมันอีกนะครับผงชูรสนะครับ แล้วก็ซอสหอยนะครับ แล้วก็กะทินะครับ แล้วก็เกลือครับ เครื่องปรุงมันมีแค่สี่อย่างนะครับ แล้วก็ที่ผมทำนะครับ มีอยู่สองสูตรนะครับเด้อ จะมีสูตรสูตรขาวนะครับ สูตรหนึ่งนะครับนี่ ตัวนี้พร้อมใส่พร้อมขายนะครับที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ สูตรขาวนะครับ นะครับ พร้อมแล้วนี่ตัวนี้พร้อมใส่งานแล้วครับ แล้วก็สูตรดำอีกสูตรนึงนะครับ สูตรนี้ครับ สูตรดำ นะครับมันทั้งล่างมันจะดำนะครับพอผมไม่ได้ตักออกนะครับนี่ นะครับข้างล่างจะเป็นสีดำๆนะครับแต่หนาเทิงมันก็จะจะเป็นสีทองๆนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่บ่มีเครื่องบดนะครับเนาะ เขาเขาสับเอากันเลยนะครับ สับเอานะครับสำหรับผมมีเครื่องบดอยู่แล้วนะครับ เครื่องบดนี่ผมกับผลิตเองนะครับ ผลิตเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเขาก็จะมาบดนะครับ ครับหลังจากที่เฮาบดเสร็จนะครับบดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะมาเริ่มใส่เครื่องปรุงมานะครับ เริ่มจากกะทินะครับ กะทิหนึ่งกล่องนะครับ กะทิหนึ่งกล่องใส่ไปเลยครับกะทิหนึ่งกล่อง นะครับตัวนี้ผมซื้อมากล่องใหญ่โพดนะครับก็บอบอบอใส่เบิดก็เลยนะครับ มันใส่หลายมันก็สิออกน้ำนะครับกะทิ มันกับโดยประมาณมันก็ประมาณกล่องหน่อยนะครับพอดีนะครับ แล้วก็ชูรสนะครับชูรสนี่ ใส่หลายบ่ผิดนะครับชูรส พอประมาณนะครับชูรส ผมก็ซื้อมาห่อใหญ่อยู่นะครับชูรส ประมาณเขิงห่อนะครับ ตามด้วยซอสหอยนะครับ ซอสหอยนี่ก็ประมาณ สองกำมือเท่านี้นะครับ ตามด้วยเกลือนะครับเกลือนี่บ่ต้องใส่หลายไปเลยนะครับกานัวนะครับกาพอดีเฮา นัวนี่นะครับ อย่าให้มันเข้มแห้งนะครับเข้มแห้งมันน่านเป็นนะครับ กาพอดีนัวนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเครื่องปรุงมันครับเขาก็คนให้มันเข้ากันนะครับ คนตีมันเข้ากันนะครับ เหยื่อเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับหลังจากนวดได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่นุ่นนะครับ วิธีการใส่นุ่นนะครับเราก็หากระถางมานะครับแล้วก็ตีนุ่นนะครับ ตีนุ่นก่อนนะครับจะใส่ง่ายกว่ากันหลายเท่านะครับ ตีนุ่นให้ฟูกันนะครับ แล้วก็เอามือเฮาที่ เฮาค้นเหยื่อนี่นะครับมา มาแปะๆจังซี่นะครับ แปะนุ่นไปสินะครับกดใส่นะครับ ตบตบใส่เหยื่อเขาเลยนะครับ มือหนึ่งเขาก็ตีบักนุ่นท่านี้นะครับ ตีมันขึ้นฟูแล้วนะครับ ก็จะมือเขากดบักนุ่นลงไปนะครับ มันก็จะติดมันมือเขาลักษณะนั้นนี้นะครับ ก็ตุกตุกลงเหยื่อเลยนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดลักษณะแบบไปเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดจนกว่า เขาจะใส่บักนุ่นพ่อนะครับ เราจะหูจังได้ว่าใส่นุ่นพ่อพ่อนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ว่ามันพ่อนุ่นหรือว่าพ่อนุ่นนะครับ ตอนนี้เขาก็ใส่นุ่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าถ้าใครว่าเข้าใจนะครับ หรือยังสงสัยยังอยู่นะครับเบื้องแล้วว่าเข้าใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามเลยนะครับ หรือว่าจะมาเรียนด้วยตัวเองนะครับผมเปิดสอนฟรีๆนะครับ มาเรียนหอดเฮียนนะครับ ผมสอนให้ฟรีนะครับบ่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่า ท่านต้องเตรียมอุปกรณ์ของท่านมาเองนะครับ เป็นปลาเป็นไข่นะครับเครื่องปรุงนะครับเอามานำนะครับท่านจะให้ผมสอนให้นะครับ กับพี่น้องๆหลายคนนะครับ มาเรียนนำผมไปแล้วนะครับ ประมาณสี่ห้าคนนี่นะครับ ผมก็ สอนให้เขาฟรีนะครับ แล้วก็ไปเฮ็ดต่อยอดนะครับสั่ง รายได้นะครับ เขาก็ไปเฮ็ดผลิตขายนะครับเขาก็ไปเฮ็ดแบรนด์ของเขาเองนะครับแต่มีหลายคนนะครับ ผมก็ไม่อยากเอ่ยนามนะครับ แต่ว่าขออนุญาตน้องๆเขานะครับเพราะน้องเขาก็ไปเฮ็ดเป็นแบรนด์ขายนะครับ นี่ผมก็ มาสอนนะครับถ้าผู้ใดคิดอยากต่อยอดนะครับ ผมบ่ได้หวงวิชานะครับ มันก็จะเป็นการช่วยเหลือ ผู้ที่บ่มีทุนหลายนะครับซื้อเหยื่อนะครับ เราก็สามารถเฮ็ด ไปตกเองได้นะครับ ต้นทุนเราก็จะน้อยลงนะครับ ครับหลังจากใส่นุ่นมาได้พักหนึ่งนะครับเขาจะหูว่าแนวใดนะครับว่านุ่นมันพอ ซ้ำใดนะครับ เขานวดไปเรื่อยๆนะครับมันจะตึงมือเขาขึ้นนะครับ ลักษณะการนวดมันจะตึงมือเขาขึ้นนะครับนั่นแหละครับนุ่นเขา กับพ่อแล้วนะครับแต่การเช็คเบิ้งนะครับเขากำเบิ้งนะครับ มันจะไม่นุ่นติดน้ำมือมันสินะครับ นะครับเหยื่อเขาก็จะเหนียวดีนะครับเบิ้งครับเหยื่อนะครับ มันจะขึ้นเหนียวเลยนะครับ ขนาดว่านี่เป็นนะครับนี่เหนียวแล้วนะครับนี่ ครับ ถือว่างามเลยนะครับนี่ นะครับ หลังจากที่เราใส่นุ่น พอใจแล้วนะครับจนกลัวเขาพอใจแล้วนะครับ กับขั้นตอนการเก็บนะครับเขาก็มาเก็บไปในถังนะครับ เอาใส่ถังไปเลยนะครับ แต่อย่าใส่เต็มนะครับ ห้ามใส่เต็มนะครับ เพราะว่าไข่เขามันจะ ขึ้นอืดนะครับบอกง่ายๆบอกภาษาบ้านเขานะครับมันจะขึ้นอืด ก็มันจะมีวิธี การดูแลอีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีดูแลรักษานะครับก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้นำนะครับเด้อผมจะลงมาให้เบิ่งนะครับเพราะว่า มันต้องขึ้นอืดเท่ากันนะครับก็จะมีวิธีเฮ็ดอีกอยู่นะครับ ตอนนี้มันบ่มีสามารถบอกบ่ได้นะครับมันต้อง มันต้องเบิ่งนำนะครับมันจะสิเข้าใจนะครับ ตอนมันขึ้นอืดแล้วเฮาสิเฮ็ดแนวใดนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับน้องใหม่หัดลงเด้อครับเด้อนี่